เอานี่เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อยนี้เองจำได้ไหมไอ้
เอาว่ามา
ฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน
คนหลังบ้านอ่ะที่มันชื่อไอ้บิ๊กอะ
ใครนะ
ไอ้ทิศบิ๊กอะ
ไอ้บิ๊กที่เมียมันเป็นลิเกเหรอ
เออนั่นแหละ
อ๋อไอ้บิ๊กผัวอีกิฟอะนะ ใช่
อ้อเมียมันชื่อไอ้กิ๊บเลย
อีกิฟเอาแกไม่รู้เหรอ
เออ ไม่รู้เลย
นี่เป็นไงกูจุดไฟไหม้บ้านมาแล้ว นี่กูเก่งเปล่า
พี่กิฟ
เอออีกิฟนี่ล่าสุด
อ๋อ
พี่กวางอะเหรอ
อีกิ๊บ
ฮะ
พี่กวางอะเหรอ
เออพี่กวางนะที่บ้านอยู่ชัยนาทนะ
อ๋อ
ที่มึงไปส่งมันไปส่งมา
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ
เออ
กวางน้องกิฟ
เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดอะไรมาก ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดวันนี้เมียกูมา
แน่และกอไก่เหมือนกันด้วย
นี่
แล้วเจอ
ไอ้ทิศบิ๊กอะมันป่วย
อ่ะ
ไอ้บิ๊กมันป่วย
เออมันเดินไปไหนไม่ได้มันป่วยติดเตียงเลย
น่าสงสาร
จะขี้จะเยี่ยวทีนี้ต้องยกไปเข้าห้องน้ำนะ
อะไรยังไง
สาธุสมพรปาก
เขาเล่าอยู่
เราอยู่
เออ
เนี่ยเข้ามาข้อยาพี่ก็เลยปรุงยาสูตรพิเศษไปให้เลยเนี่ยไอ้บิ๊กกินได้2
เออ
อาทิตย์เท่านั้นแหละ
ไอ้บิ๊กเดินป่อเลย
ขี้เยี่ยวแม่งบนเตียงอะ
เอา
อ่า
นี่สรุปยาแกดีหรือไม่ดีเนี่ย
หายบอกให้บิ๊กเลิก
หนักกว่าเก้านะ
เดี๋ยวมันก็ดีกินไปเรื่อยๆอะ
กินเถอะ
เอาแต่ว่าก็พี่อะได้วิชาเรื่องยุกเรื่องยาแต่ว่าฉันไม่มีฉันไม่ได้ไง
เอ้า
เอา
แล้วยังไงพี่ก็หากินเนี่ยเลี้ยงน้องๆจนโตมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ฉัน เมื่อไหร่จะรวยแล้วพี่กฐิน
เออ
นี่พี่เนี่ยต้องมีความคิดแบบใหม่ๆนะคนรุ่นใหม่เขาก็คิดอะไรแบบใหม่อยากรวยทางลัดไง
คนรุ่นใหม่ต้องทำยังไงอะเพื่อน
นี่นี่เห็นไหมสีแดงๆเนี่ยลอตเตอรี่พัดเนี่ย
นี่ลอตเตอรี่พัด
เออ
ทำไม
ลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย
สแกนเลย สแกน QR code ปุ๊บโหลดแอป
โอ้โห
ซื้อง่ายโอนไวเชื่อใจได้
ซื้อง่าย นี่ของจริงข้าซื้อมาแล้วงวดที่แล้ว
อืมเป็นไง
ถ้าเกิดว่าแกไม่รู้ว่าแกจะเลือกเลขอะไรแกก็ให้สอนรามเขาหยิบให้เลย
ซ่อนรามหยิบให้ซ่อนละ
อ๋อ
สอนรามหยิบให้3 ใบ
เออ
315 บาทมีตู้เซฟเก็บลอตเตอรี่ไว้ให้ด้วย
ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวโดนขโมย
ล่าสุดกูให้สอนรามหยิบให้3 ใบมึงเชื่อไหม
ไปไง18 ล้าน
ไม่เชื่อเลยอ่ะ
อ่ะ
กูไปซื้อที่หลังแล้วไงเพื่อน
แล้วแต่ดวง
ก็บอกให้ซื้อกลางคืนไปซื้อกลางวันทำไมแล้ว
ไม่ทันนะสิ
อืม
ไงยังไง
นี่ฉันเนี่ยซื้อแค่สองใบพอ
อ๋อซื้อ2 ใบ
นี่ฉันมีเลขนะฉันนอนฝันฉันเห็นเลขนะฉันซื้อเลยในลอตเตอรี่พัดเลขเขามีเยอะแยะ
เออ
เออเออ
มากมาย
เออ
ใช่ใช่
ฉันซื้อแค่สองใบเท่านั้นแหละ12 ล้านเนี่ยถ้าถูกขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห
ฉันรวยเลยนะพี่กฐิน
12 ล้านเลย
เออนี่ถ้าฉันถูก12 ล้านนี่
ถูก 12 ล้าน
นี่ที่ตรงนี้นะฉันจะกว้านซื้อให้หมดเลยวัดสิริจันทารามเนี่ย
ตรงเนี้ยล่ะตรงเนี้ยล่ะ
มึงซื้อ
อืม
แล้วมึงซื้อที่ทำอะไรวะเพื่อน
เอาขุดบ่อเลี้ยงกุ้งไง
มึงจะเลี้ยงกุ้ง
เออรวยแน่นอนใครๆเขาก็ทำกันขุดบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยรวยทั้งปีเลยพี่กฐิน
เอ้ยดีดีดี
กูไม่เอาหรอกถ้าเกิดว่ากูถูกหวย12
เห็นไหม
ล้านเนี่ยกูไม่เลี้ยงหรอกกุ้งอะมาเลี้ยงยาก
เอ้า
ถ้ากูถูก12 ล้านจริงๆนะกูจะซื้อเป็ดแม่ให้หมดเลย
ซื้อเป็ด
12 ล้านเนี่ยซื้อเป็ด
เดี๋ยว เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดสิเพื่อน
12 ล้านโอ้โหเป็ดไม่เป็นหมื่นตัวเลยเนี่ยนะ
โอ้โหลายหมื่นตัว
แล้วเป็ดเยอะขนาดนั้นมึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหนอะ
ก็ไว้ในบ่อกุ้งมึงแน่ๆ
เอา เป็ดมึงไม่กินกุ้งกูหมดเลย
เอามึงกลัวว่าเป็ดกูจะแดกกุ้งมึงก็สั่งให้กุ้งมึงดำน้ำไปเซ่
เอาไอ้ที่มึงพูดแบบนี้ได้ไงนี่มึงไอ้เพื่อนทิพาย
เฮ้ย
เอาทำไมล่ะไอ้ทอง
นี่ใช้ไม่ได้เนี่ยเห็นแก่ตัวเนี่ย
เห็นแก่ตัวยังไง
โอ้จะทำมาหากินนี่กูก็ลงทุนนะ12 ล้านเนี่ยแทบหมดเนื้อหมดตัวขุดบ่อเนี่ยแต่มึงเอาเป็ดมึงมาไว้ในบ่อกุ้งกูเป็ดมึงกินกุ้งกูหมดพอดี
ก็ใช่ เอาก็มึงซื้อที่ไปหมดแล้วกูจะเอาเป็ดกูไปไว้ไหนกูฝากเลี้ยงไว้หน่อยที
ไม่ได้มึงก็ไปซื้อที่อื่นในเป็ดมึงมันจะกินกุ้งกู
เอาถ้าเกิดมันแดกกุ้งมึงก็ถือว่ากุ้งมึงสวยไปไง
เฮ้ยไม่ได้กุ้งกูก็ต้องหายใจหายคอ เออไม่ได้เลยมึงเอาเป็ดออกไปเลยนะถ้ามึงไม่เอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งนะพรุ่งนี้มึงไม่ต้องมาเลย
ทำไม
เอา
มึงไม่ต้องไปเลยวัดโบสถ์ปทุม
พายพรุ่งนี้
<laughs>
อยู่นี่คืนนึง
ฮัลโหล
เออมึงไปไหมวัดโบสถ์
<laughs> ไม่ต้องมาเลยที่นี่วัดสิริจันทารามไม่ต้องมาให้กูเห็น
นี่มึงไล่กูเหรอ
เออมึงเอาเป็ดมึงไปด้วยเลย
อะไรวะไอ้ใจดำฝากไว้แค่นี้งั้นมึงกับกูตัดเพื่อนกันไปเลย
ไปไป
เฮ้ย
เออกูไปแน่ไม่อยู่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ว่ายังไง มึงซื้อลอตเตอรี่ยังไง เออมึงซื้อลอตเตอรี่ยังเว้ย
ไม่พูดไม่รู้เรื่อง
เออซื้ออย่างเนี้ยทะเลาะกันเป็นวัดเป็นเวรเลย
ยังไม่ได้ซื้อเลย
โอ้โหนี่
<laughs> เปิดที่อย่างไม่ได้
ปวดหัว
เฮ้ยซ้อมไว้ก่อนเพื่อถูก
เอ้ย
เออ
เองสองคนนี่
เดี๋ยวมึงเอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้ง
ฝันเฟื่องจริงๆเลยพอแล้วไร้สาระได้เวลาทำมาหากินแล้วไปตัดฟืนแล้วก็เอาฟืนไปขายเลย
ฉันซื้อ ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันเนี่ยแหละ